สวัสดีชาว Dead by Daylight ทุกคนครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับหมวดสุ่ม มาเล่น Diano ไม่ได้เล่นเขานานแล้วก็ต้องเล่นสักหน่อยเนาะ add-on ที่พกไปตัวนี้ก็จะทำให้ภาพหลอนเกิดไวขึ้นครับ เวลาที่เซอร์ติดสถานะอ่อนแออยู่ ส่วนอีกตัวถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ภาพหลอนของเรา เขาก็จะติดสถานะไม่รู้ตัว ในส่วนของตัว perk เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในเกมเอา ไปครับ ด่านแม่อ้วกฮะ ไม่ปวดหลังเป็นลาภอันประเสริฐ perk รู้สึกจะไม่ได้ใช้ perk หนึ่งนะ มาถึงก็เจอเลยฮะ เกิดใกล้กันไปหรือเปล่า เป็นลุง สวยครับ รอบนี้ต้องพับแล้ว เฮ้ย เอาเรื่อง ไม่โดนด้วยแหละทุกคน ปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยฮะ เอาไปหนึ่งแผล มีจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก จะอยู่ตรงนี้เนาะ เหมือนลุงแกชำนาญอยู่ฮะ อ้าว ชมหน่อยไม่ได้เลย ติดเลย อุ้มได้เลยฮะ ไม่ต้องเกรงกลัว เพราะว่าเรามี perk กรีดเนาะ โอเค แขวนแรกลุงเอสฮะ ตานี้ได้ perk พอใช้ได้ทุกคน พอได้ฮะ กลางๆ ไม่ถึงกระดี ชัวร์ มัวบันงานแล้วผม เป็นน้องมิคล่าฮะ ที่ปั่นติดไปเมื่อกี้ กระโดดลงออกขวาไหม ปึ๊บ โห ตัดเราไปเลย มีหนุ่มผมยาวตัดไปด้วยอีกคนนึง เอาเนี่ยแหละ ไม่มีไม้เลยเหรอตรงเนี้ย สวยไปฮะ ปึ๊บ มาป่วนหน่อยทุกคน เราจะไม่ให้ช่วยง่ายๆหรอก ติดเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่อง อะไรเสียงก๊อกแก๊ก โดดมาไหม มีนะเมื่อกี้มีนะ มีรอยด้วย มีเสียงด้วย นี่ไง เฮ้ยทันไหมเนี่ย ดับเบิลไปฮะ ไม่ทัน ไม่ทันแล้วจะมาเฝ้าทำไมเนาะ ถูกต้องฮะ ไอ้ลุงนี่มีไฟฉายอยู่ไกล อุ้มได้เลยเนาะ อ้าว Nurse Calling ทำงาน เป็นลุงเคสกับลุงเอสนะฮะ เอาลุงเอสนี่แหละ จะได้แผลเดียว เฮ้ย ไม้น้อยมากทุกคนนี่ไง น้อยมาก พังเลยฮะ แต่น้อยจริงๆ ปกติด่านนี้ไม้เยอะนะ เรียบร้อยฮะแบบนี้ พับไหม ขอบคุณครับ ยังไม่ทันยัดเลยโดนซะแล้ว ถูกต้องฮะ มีข้างล่างหนึ่งท่าน อ้าวเครื่องระเบิดเลยสะดุ้งละสิ สองคนเลยฮะ เอาแผลไปลุง วนไม่เอ่ย ยังวนอยู่ฮะ ป้ากันเลยไหม จ้าเอ๋สองคนเลยฮะ ลุงยังอยู่ สวยครับแบบนี้ ไปแจกแผลหน่อย เอาฟองไปก่อน ลากแยกเราจะได้เยอะๆฮะ แต่ตอนนี้ก็ตันแล้วปะ อ้าวห้องใต้ดินอยู่นี่ฮะ โซนกระจายแบบนี้ เอ้า โอ้โหลืมว่าล่างอยู่ข้างบน
Stupid.
จบเลย <laughs> เสียเวลาเลยฮะ เมื่อกี้เห็นเครื่องระเบิด มุมไหนแล้วทีนี้ เอ้ย เอ้ย วิ่งสวนเลย ไม่กลัวกันเลย เป็นน้องมิเคล่าฮะ ที่วิ่งสวนเราไป ก็นึกว่าจะลงไปช่วย เห็นวิ่งอุตลุดเลยฮะ คงมาล่อมั้งผมว่า หนึ่งแผลไปฮะ ฟันฉลาม นี่ตรงนี้นี่ ไม้เมยไม่มี มีคนอยู่ใกล้ๆด้วย หันหลังอุ้มก่อนฮะ ผมว่าน่าจะเป็นลุงเอส เสียงเฮือกกระโดดลงไปแล้ว จ้าเอ๋ โอเคมาจริงด้วย สวยฮะ สบายเลยตีแผลเดียว ทำไมให้คนเจ็บมาช่วยเนาะ เนี่ยทุกคนห้องใต้ดินมันอยู่ลึก ผัดกันแขวนนี่แหละใครลงมาช่วยอ่ะ อยู่ที่เดิมเนาะตรงเนิน ถูกต้องฮะ โดนได้ไงก่อน มีคนอยู่ใกล้ลุงเอส สวยลุง เอาฟันฉลามไป ถูกต้องฮะ ไปอุ้มดีกว่า เราไม่โล่งมากฮะทุกคน แขวนเสร็จก็ห้องใต้ดินเนาะ นี่ไงมีร่องมีรอยโอ้จบแล้วแบบนี้ทุกคน มันจบแล้วลุง <laughs> หมูตู้เลย แล้วก็เหลือแต่ลุงเอ็กซ์ฮะ ถ้าให้เดานะเดี๋ยวไปดูบ้านเล็กก่อน มันอยู่ตรงไหนแล้วบ้านเล็ก นี่ไงมีเสียงเจ็บ ขอบคุณครับ <laughs> ไปลุงไป ดูดสมองฮะ เอามีเซ็นเซอร์ให้ด้วย ได้เป็นด่านร้านเหล้าฮะตานี้ เกิดใกล้ๆกำแพงพอดี ส่วนตัว perk ก็กลางๆฮะ ดีอยู่มั้ง แล้วเจอไวเกิน มีกระทืบแรงฮะทุกคน พังไปก่อนค่อยไล่ จ๊ะเอ๋ เป็นน้องเอด้าฮะคนแรก เอาไป ฟันฉลาม โดนด้วยแหละ อุ้ยกระเด้ง <laughs> มีคนสะกิดว่าผมเหม่อเมื่อกี้ก็เหม่อนิดนึง <laughs> ขออภัยขออภัย เวลาเล่นเกมผมค่อนข้างผ่อนคลายฮะจะมึนๆนิดนึง ปึ๊บ ไม่ได้ฮะ เรียบร้อย ถูกต้องฮะ วิ่งเป็นอยู่นะผมว่า โอเค แขวนแรกน้องเอด้าฮะ ตอนนี้เราได้เอฟเฟกต์ เฮ้ย มีคนข้างบนคนหนึ่งนะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเลย เจ๊ เอ้า อะไรก่อน อะไรของน้องเคส งงเลยฮะนั่งรอเราเฉยเลย ฟรีเลยน้องคนนี้ มีคนเหม่อเหมือนเราแล้วอีกท่านหนึ่ง ดับไปก่อนฮะอะไรก็ไม่รู้ มาไหม มีใครมาไหมเอ่ย อ้าวมีรอยฮะจ๊ะเอ๋ เป็นน้องลาล่า วิ่งมาเสิร์ฟเฉยเลย ได้แผลฟรีแน่นอนฮะ ถูกต้อง อันนี้มองเราตลอดเลยนะ โอ้โหหมดพอดีฮะ เขามองตลอดจริงๆ เจริญพร เฮ้ย เมื่อกี้มีคนแอบต๊อกไฟ โอเค อ๋อ มั่วแล้วผม เมอ <laughs> น้องบอกแบบนี้จุกมันเลย เอ้ยไม่เอาดีกว่าฮะ ตีดีกว่า เมื่อกี้มี2คนนะ เอาแผลไปลุก ไม่ได้ฮะ เอาเรื่องไอ้พวกนี้เอาเรื่อง ยังไง ไม่ธรรมดาต้องได้แผลก่อนเนาะ เวลาวิ่งเขามองตลอดเลยฮะ skill หมดไวมาก เอ้ย ได้ perk มาไม่ธรรมดาฮะ โอ้โห Family ปะเนี่ย เดี๋ยวเอาเอด้าทุกคน เดี๋ยวจับเฟส2ดีกว่า เอา โอ้อยากเล่นระเบิด วันไหลเนาะ มาลุงมาเฟส2ยังติดลมอยู่ดีอยากเล่นสงกรานต์ โอเค อยู่ฮะมีคนอยู่เห็นขาไวๆ เป็นน้องคอเด็ด ไม่น่าทันนะ แต่มี skill อยู่ฮะ อันนี้น่าจะได้แล้วแผล ได้แผลชัวร์ ถูกต้องฮะ ระยะไกล มีลงมีเลี้ยว โอ้ตรงนี้มีไม้ฮะ แหมไม่ได้เขามองจนฟองหมดก่อน อันนี้น่าจะทันอยู่ทุกคนเดี๋ยวเอาชัวร์ โอเคเลือกหน้าต่าง ไฟฉาย พับไหม ขอบคุณครับ เดี๋ยวได้โดนจนได้แหละ ไม่ได้ทุกคนอุ้มไม่ได้ ทันไหมปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาคนนี้ก็มีฮะไฟฉาย ใครว่าเมื่อกี้ โอ้โหจะได้อุ้มไม่ได้อุ้มฮะ เดี๋ยวก่อน มาอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ น้องเคส เดี๋ยวจองกฐินเลย เอาออกคนแรกฮะ ทำให้เราแสบตา เรียบร้อย ออกขวา จะเอ๋ โอเค ข้างบน โดดไหม พอดี เอาแผลไปฮะ แล้วก็อุ้ม ปึ๊บ ไม่ทันอยู่แล้ว น้องเคสเฟส2เนาะ ยังอยู่ไง ไม่กลัวเลย น้องเอด้านี่คืออีกแขวนหนึ่งก็ไปแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ไม่สนใจฮะ ผมจองน้องเคสแล้วคนนี้คนแรก แอบฮิวอยู่แอบฮิวอยู่ จ๊ะเอ๋ เห็นครับผม เฮ้ย อย่ามายุ่ง ไม่ธรรมดาฮะ อยู่มองเมื่อกี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะหมดมุกแล้วฮะ โอเค มีไหม มีคนอยู่ไหม อ้าว ปึ๊บ โอ้ ตกใจหมด <laughs> นึกว่าจะวิ่งมาแล้วเป็นไฟฉายฮะ คิวต่อไปน้องเอด้า จะเจอน้องคอเด็ดก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย เอา มีไม้เนาะ อ้าว ไปดีกว่าฮะ มาเช็คที่เครื่องดีกว่า เผื่อเจอน้องเอด้า เสียงดัง เสียงดัง ชัดเจน โอเค มีร่องมีรอย เป็นใครเอ่ย ผมน่าจะเลี้ยวผิดอีกแล้ว เขาน่าจะออกขวาไป นี่ไง โอเค นี่คนที่เราตามหาทุกคน และความพยายามเราก็สำเร็จ มาลูกมา เฟสสุดท้ายเนาะ เจริญพร มันต้องใช้ทุกไม้แล้วจังหวะเนี้ย สวยครับแบบนี้ น่าจะได้แผลอยู่ มุมเดิม แต่คนละคน เอาเว้ย อยากเล่นจริงๆเนาะอันนี้ วันไหล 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 โอ้โห มองจนฟองหมดฮะ เอาออกไปเลย ไม่เชิงแล้ว ถูกต้องฮะ นึกว่าจะไม่โดนแล้ว แฟมิลี่เนาะ โอเคฮะเขาฉีกไปแล้วเหมือนจะเข้าบ้านใหญ่ แหม ทำไมฟองมันหมดไวจังทุกคนเหมือนเขามองเราตลอดเลย เรียบร้อยฮะ ป่ะเคลียร์เป็นคนๆ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะอีกหนึ่งท่าน โอ้ติดตะเกียง จ๊ะเอ๋ เอาเรื่อง หน้าต่าง ถูกต้องฮะ ปุ๊บ แผลแน่นอนไม้ไปแล้วจำได้ สวยครับ สวยแบบนี้ทับ ถูกต้อง โดด รอบนี้ทันไหมฮึบ ไม่ทัน ที่นี้เอาเรื่องอยู่นะ ฟองหมดโคตรไวฮะ หรือผมไล่ช้า เราไล่ช้าไปเนาะเขาเลยมองจนฟองหมด โอเค อยู่ไหม อยู่ไหมเอ่ย โอ้ยมาด้วยกันนี่ว่าแหม ก็ว่ารักกันฮะ ปล่อยมือให้เพื่อนแล้วฮะ วัดดวงแล้วจังหวะนี้ เดินล้อริมดูทุกคน ผมว่าต้องเดินริมๆนี่แหละ เขาเจ็บด้วยน่าจะหาไม่ยาก อ้าวบูนยังอยู่ ช่วยกันเฉยเนาะ เขานึกว่าจะปล่อยมือแล้ว ทางขวาหนึ่งท่านฮะ เอาขวาก่อนใกล้ๆ ตัวนี้ไม้ไปยัง ไปแล้วเนาะไม้ ไม่รอดหรอกลูก เดินตรงๆไม่ต้องอ้อม โอเค โหนั่งปั่นเฉยเลย ติดราวบันไดฮะ ไม่ใช่ราวระเบียง เหมือนกระโดดลงนะ ชัดเจน จบเนาะ ปึ๊บ จ๊ะเอ๋ ไม่ธรรมดาฮะตีนี้ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ quest เสร็จพอดีฮะ วันนี้จิตแจ่มใส